เมดเล่สาธิตเดือนเพ็ญ สามชายอีกจักหนึ่งผลงานเพลง เสียงหน้าหน่อยค่อยนางอาจารย์ไหลไปไหลไป เมื่อมองฟ้าเห็นฝนมาเม็ดปล่อยปล่อยเห็นเมฆลอยเหมือนเก่าคำลำลา พระอาทิตย์ทรงกดบนนภาบนท้องฟ้ารุ่งที่น้ำงามเป็นวง กามันก็ต้องเป็นกาบอกเจ้าแล้วเด้ลาว่าอย่าไปไฟหง เจ้าคงนอนเสียใจป่านนี้ร้องไห้รักที่ใบมันคง เบื่อแล้วตบตีทำไมถ้าไม่พอใจน่าจะคืนจะส่ง ดีกาส่งมันคืนป่าดง ไม่น่าจะลงไม้มือตบตีเดา ขึ้นมาพี่ฟงไฟไม่ห้องความบังทั้งเลิกลมไอฟังแล้วบ่สบาย ใจโหดลายหน้าพระใจมันสงสารเด้ทุนหัวพี่คิดถึงบ่มีเบ็ด เด่นเขาทิบเอาสังน้องกะยาไอ้หักเจ้าท้อฟ้าสิคนนางพี่เก่า ค่อยถ้าเจ้าอยู่เถียงเก่าปลายนะแม่นค่อยขาขึ้นหนานับวันพันเบ ยกเบ10 นิ้วบอนบานจุดธูปอธิษฐานให้คุณป้าคุ้มภัย ป่านนี้สุดที่รักเมื่ออกหักเจ้าจะนอนร้องไห้ ดอนตมนะสู่หอมตรมใจ ดอนไผ่เทียงน้อยควายนางหน้าดาวจะเข้ามาเยือนเสียงฟ้าร้องเตือนว่าฝนจะสาง คิดมาน้ำตาไหลปางเบือนฟ้าช่างคำควรอำลาง เหลียวเห็นฟ้าไหลหวมลงลุมมุมหน้าได้นั่งกุมอยู่ที่นางน้อยดังฟองฝนหยาดย่อยเอินสั่งบังป่าบัดยามหนาวหนาวมา
เดาเดาเดา
เบิ่งไป สิคือเจ้า ฮับฮับฮับ
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเนอะขอบคุณร้านอีสานลำซิ่งนะคะขอบคุณแม่ก้อยขอบคุณพี่โบขอบคุณ พี่เบียร์โซจูก็แล้วกันค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้บริหาร
ค่ะ
กับร้านอีสานลำซิ่งขอบคุณแม่ก้อยนะครับขอบคุณพี่โบขอบคุณพี่เบสด้วยนะครับขอบคุณพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วมากเมื่อนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ
เอาพอกันไหมสำหรับสั้นเราพลังศิลป์เวสนีขอบคุณครับ
ขอบคุณด้วยกันแล้วกันเพิ่นลืมถามว่าติดต่องานได้จังใดครับ
อันประรับงานขางานไหนล่ะพ่อแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย
เบาทาไงเต๋อ
มีรูปแบบแบบใดแน่ครับเพิ่นฝากถามมา
วงใหญ่ครับเต็มวงปีหน้าเฮ็ดใหญ่กว่าเก่า
ค่ะ เวที25 เมตรครับพี่น้องลงเครื่องเสียงชุดใหม่
แมน
ลงเครื่องเสียง11 ล้านพร้อมต้อนรับพี่น้องฤดูกาลหน้าพี่น้องค่ะ
เพราะว่า เอาเงินมาแต่ใส่บตี
ก็ไผ่ครับ
ขายงัวไม่ใช่ซีเหมือนคอกแล้วฝากพี่น้องไปน้ำเด้อซานเล้าบันเทิงศิลป์วงใหญ่ปีหน้าปีที่2เต็มวงอย่างแน่นอนพระเอกนางเอกเต็มเวที
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ ฝากติดตามทางเพจ Facebook นะครับซานเล้าบันเทิงศิลป์แฟนเพจภาษาไทยเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้สำนีครับ
ครับขอบคุณด้วยก็แล้วกันขอบคุณทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับเพิ่นว่าบ่อยากไกลจากนาเวลานั้นหันมาไลบ่อยากไกลจากพี่น้องเวลานั้นหันด่วนมาก่อนออกจากร้านนะครับกรุณาตรวจสอบทรัพย์สินของท่านด้วยนะครับเดินทางอย่างปลอดภัยสำหรับช่วงนี้ขอกล่าวคำบาขอบคุณหลายๆสำบายดีสวัสดีครับ